สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อบูเชอร์นะคะ เยโซกูด แม่ของนิรสานะคะ ฉันก็ไม่คิดว่าจะได้นะคะ แต่รู้สึกว่าเออ ดีใจค่ะ ดีใจ ดีใจว่าลูก เป็นเด็กดีของโรงเรียนและสี่คนค่ะทำไร่ทำสวนเก็บกาแฟทำไร่ทำสวนนี่แหละค่ะ
เวลา
ช่วยทำงานบ้านทุกอย่างค่ะ ถ้าที่เขาจะทำได้ สุดที่เขาเป็นเด็กดี ช่วยเหลือคนอื่นกังวลค่ะ
เรื่องอะไรคะ
กังวลว่าเขาดื้อหรือเปล่า ไปทำร้ายคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าไปขโมยของคนอื่นหรือเปล่า เขาเป็นเด็กดีกับสากลแล้วก็อยากให้เขาตั้งใจเรียนค่ะ
ดีค่ะ
我怎么样呢？不苗有克，阿伦帕妈，皮巴扎妈，老大妈，恰恰阿妈，拉达玛尼，阿丽萨，玛尼达。哎，我也要伢咪呢，要伢咪呢也养啊，我个辣切咪，
เออ
我个妈妈个罗比较比较二种嘛。哎呀，好女个在那边，也个外面也顶阿个嘛种呀咯。直接嘛个伢俺呀要伢咪那咯，个弄来那就个嘛是一坑那个那，俺呀那怎么着咯？哎个那还咪那咯，个咪那咯，俺直接嘛个伢呀别出装个啦咯。
เออเออ
俺那边钱俺呀要伢买嘞，可能爱点毛面，不过要伢伢来交嘞，爱点嘛咯俺咯，啊错呀咯哎，买比多呢，又么么嘞，买个就来比较么伢来咯。阿妈大要啥个呢？那切面来了，也不用人家叫那来，这插花嘛比么伢嘞，要么个破俺来哭，个你要么么来买来买来，哭一个那哈来呢嘛。
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพนิดาแซ่เตินนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ เป็นแม่ของเด็กชายธนกิจ แล้วก็นัชชา แล้วก็อภิสราโซเชกูค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผอวิรดาวิรดา แล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะ ที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับแม่ ก็ไม่คิดว่าจะได้รางวัลนี้เหมือนกันนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ลูกสามคนค่ะ มีธนกิจ เด็กชายธนกิจนะคะ แล้วก็เด็กหญิงอภิสรา แล้วก็เด็กหญิงณชาค่ะทำไร่ทำสวนแล้วก็รับจ้างทั่วไปนะคะ ก็จะแบ่งงานให้เด็กแต่ละคนนะคะ พอมีลูกสามคนก็แบ่งให้ เวลาว่างก็จะให้ทำงานบ้าน แบ่งกันทำคนละอย่างนะคะ ก็ดีใจนะคะที่เด็กเด็กก็ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดี พ่อแม่ เวลาพ่อแม่พูดก็ฟังนะคะ ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ เวลาเราแบบพูดก็เด็กๆก็จะเชื่อฟังอยู่ ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้กังวลนะคะ ก็ต่อไปก็ก็ขอให้อยากให้ลูกลูกทุกคนเป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่ แล้วก็ไปโรงเรียนก็ขอให้เชื่อฟังคุณครู เวลาคุณครูบอกอะไรสั่งอะไรก็เชื่อฟังทางโรงเรียนด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชุรีพร รุ่งวัจนะนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ของเด็กชายณภพรุ่งวัจนะค่ะ รู้สึกดีใจเนาะ รู้สึกว่าจู่ๆก็บอกว่าเป็นแม่ดีเด่นก็รู้สึกว่าเราเราก็มีความสุขในสิ่งที่เราได้ดูแลลูก แล้วก็เอ่อทำให้เราเป็นสิ่งที่ทำให้เราจะต้องพัฒนาอีกเยอะนะคะ ก็คือพูดถึงกันที่ว่าเออเลี้ยงดูลูกยังไงต่อไปอีก ก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะ มีลูกคนเดียวค่ะเอ่อตอนนี้คือคือเป็นคริสเตียนนะคะ ก็คือช่วยอาจารย์เอกชัยรับใช้ที่โบสถ์ก็คือเขาเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว แล้วเขาเห็นคุณแม่ทำอะไรนี่เขาจะทำ อย่างเช่นคือทำครัวนี่เขาจะชอบมากนะคะ ล้างถ้วยล้างจานอะไรช่วยคุณแม่นะคะค่ะ กวาดบ้านถูบ้านด้วยบางครั้งนะคะเอ่อคืออะไรคือความสุขจากการที่ได้รับการเลี้ยงดูลูกเนาะคือคือตรงนี้เนี่ยคือความสุขก็คือว่าเขาเขาเป็นพูดง่ายๆเขาเป็นความสุขของเราเนาะคือหมายถึงว่าเราเรามีเขาแล้วคือทำให้เรามีความสุขเมื่อเขามีความสุขก็คือเราเลี้ยงลูกเนี่ยคือทำให้เราเห็นว่าเราเห็นการพัฒนาการของเขาแต่ละแต่ละขั้นตอนแต่ละครั้งที่เขาเติบโตขึ้นทุกวัน แล้วก็ความสุขของการดูแลเขาก็คือว่าการพูดจาของเขา คือว่าบางทีเนี่ยมันสิ่งบางอย่างเราไม่ได้สอน แต่เขามีความคิดของเขาเอง แล้วเราเห็นเขาพูดในภาษาที่ฉลาดฉลาดนี่คือเรารู้สึกมีความสุขมากกับเด็กคนนี้ค่ะเอ่อเรื่องกังวลที่สุดคือจะเป็นเรื่องของการที่เลี้ยงดูเขาในเรื่องการกินเนาะการรับประทานอาหารอะไรคือจะกังวลมากคือเรื่องเรากลัวว่าเราจะแบบสามารถที่จะให้ในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาหรือเปล่า อาหารที่ถูกอนามัยหรือมีประโยชน์เนาะให้กับเขาตรงนี้ที่จะกังวล และซึ่งตัวเขาเองก็จะกินยากนิดหนึ่งเรื่องนี้ก็จะกังวลเรื่องนี้ คืออยากจะให้กำลังใจลูกก็คือว่าเราเกิดมาแล้วก็คือให้เราสู้ ให้เราตั้งใจทำในสิ่งที่เอ่อปัจจุบันวันนี้เราทำอะไรทำให้ดีที่สุด ทุกครั้งที่ลูกจะไปโรงเรียนก็บอกลูกว่าตั้งใจเรียนนะเชื่อฟังคุณครู อันนี้ค่ะก็คืออยากจะให้กำลังใจลูกสู้ๆต่อไปค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ